สามสิบปีแล้วใส่กับเลขผม
ค่ะ
ถามว่ามีเลขผมบ่ต้องซื้อประมาณนั้นนะ
โอ
สิบงวดที่ไป้ลางนี่เจ็ดงวดจังซั่นนะถามมีเลขผมเขาทุ่มได้จังซั่นนะถามบ่มีเขาก็ซื้อน้อยล้งถามบ่เชื่อนี่ถามมีมีเหมือนบ่มีอันตรวจลอตเตอรี่อะตรวจสามสิบงวดสี่สิบงวดห้าสิบงวดร้อยงวดผมก็บอกให้ได้เบิด
โอ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของเซียนอำนาจนะครับผมให้มา 4 ตัวนะครับ ให้มา 4 ตัวมาจับคู่ใส่กันเอานะครับผมครับแนวทางตัวเลขก็คือเข้ามาแล้วตลอดนะครับผม 20-30 ปีนะฮะครับยังไงนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปโทรสอบถามดีกว่านะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ FC ครับผมเป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับ ได้สัมภาษณ์อ่าเซียนจากอำนาจนะครับผมแต่ก็ได้ยินมาว่าท่านถูกมาตลอดนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับเซียนอำนาจกันครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันซื้อหยังน้อค่ะ คุณพี่
คัน <laughs> เออของของวันปีแล้วกันเถอะ
อยู่อยู่ทางอำนาจบ่ค่ะ
มัน แม่นครับผม
ค่ะ เอาเซียนอำนาจเจริญเนาะค่ะ
ครับผม
ตัวเลขนี่เข้าประจำเลยบ่จ้า
กับประจำอยู่คืออันเก้าหางวดก็หกงวดสิพลาดอยู่หาหกงวดประมาณนั้นนะตลอดมาอยู่จะได้หลายปีแล้วสามสิบปีแล้ว
อืม ค่ะ เป็นสูตรบ่จ้า
แต่ว่า แม่นแต่คือผมบ่จับบ่จับคู่ให้คือแบบว่าเอ่อแนวทางแบบว่า เอาไปเบิ่งนะว่านี่เลขทั้งไหนดังมานี่ให้เบิ่งใส่กับเลขผมถามว่ามีเลขผมบ่ต้องซื้อประมาณนั้นนะ
โอ้ ค่ะ เป็นสูตรคำนวณบ้องงวดที่แล้วนี่ เข้าบ่ค่ะ
งวดที่แล้วนี่มันออกยังฮู้แต่ก่อนนี่ไหม
เจ็ดศูนย์สามล่างเจ็ดห้า
เอ้ยเอาบอกก่อนไปหั่นไหมก่อนเจ็ดหานั่นไหมไอ้งวดก็งวดที่แล้วนะ
สามสามสอง
งวด
โอ้สามสามสอง
สาม
ครับ
สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ครับผมเลขผมมันมีหามีหกมีเจ็ดมีศูนย์มันก็ไปเลขรางเจ็ดหกมันก็ไป
ห้า ห้าหกเจ็ดศูนย์
กับ ศูนย์สามเจ็ดเนี่ยศูนย์เจ็ดศูนย์สามนี่กันนะมันก็ไปอย่างแต่เนี่ยมัน
โอ
ตั้งเทือก็ไปเบิดทั้งสี่ตัวเลยทั้งบนทั้งล่างประมาณนั้น
้ สาม โอ้ เข่าสามตูนตัวนี้
อืม
มันมันสิไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือส่วนมากนั่นคือมันหนักลางหลายกว่า
โอ
สิบงวดที่ไป้ลางนี่เจ็ดงวดจังสันนา
สิบสิบงวดจะไปล่าง
โอ้สิ
คือบน
ค่ะ
อืม
ให้ซื้อบนล่างไว้เนาะ
บนนี่ก็ไปเลยแม่นครับ คือบนลางคือคือหมายถึงว่าเลขมันดังมันก็คือเพื่อเลขผมใจไว้คือจับไว้เมืองนี้
ครับผม
มันสีมันสีง่ายเนี่ยนะ
อืม
มันมันลักษณะเป็นกัน
เป็นเป็นเลขหลักเหรอครับป๋า
เป็นทั้ง <laughs> เป็นทั้งหลักเป็นทั้งหางครับผม
โอ้คือกี่ตัวครับผมสี่ตัวเหรอฮะ
สี่ตัวสี่ตัวแม่นครับ
อ๋อ สี่ตัวนี้ให้มาให้ FC จับคู่เอาใช่ไหมครับป๋า
จับคู่เอาหรือว่าถ้าเลขอาจารย์ดังๆ เราเอาตัวนี้ไปดูว่ามีเลขผมด้วยไหมประมาณนั้นไง
โอ้แต่แต่ว่า
ถ้ามีเลขผมเอา
ครับ
คือ คือเฮาเฮาเฮาทุ่มได้หมายถึงว่าเฮาเฮาหนักใจอะ
อ๋อแต่แต่แต่ว่าจะมาในสี่ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
เขาก็ตัวนี้ แม่นประมาณนั้นนะ
โอ้ผมก็เข้าเข้าใจละคือคือความ
อืมมี
คือในทางแบบว่าจังซั่นนะแม่นแม่นคือ
หมาย
คือเลขอาจารย์ทางใดมาถามว่ามันเฮามักตัวนี้แล้วว่าซั่นถามมีเลขผมเฮาทุ่มได้จังซั่นนะถ้าบ่มีเฮาก็ซื้อน้อย้ลงประมาณนั้น
โอ ครับสูตรสูตรนี้เข้ามาประมาณกี่งวดครับป่าครับผมที่ที่ที่เคยทำ
เชื่อตลอดอะ30ปี
สามสิบปีนี่คือเข้าตลอด
ถ้าถามบ่เชื่อ ถ้าบ่เชื่อนี่ถามมีมีเหมือนบ่มีอันตรวจลอตเตอรี่อะบอกว่าโลดแต่ปีได้ก็ได้ ว่าเลขมันออกตัวใดแล้วผมสิบอกว่าเลขมีตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นไล่มาโลด30งวด40งวด50งวด100งวดผมก็บอกให้ได้เบิดเพราะไอ้เลขบอกว่าออกตัวนี้ปั๊บบนออกตัวนี้ปั๊บนี่ผมผมฮู้เลยเนาะ
อืม อื
โอ้ครับผมครับผม
มค่ะ ค่ะ FC ก็โทรหาได้อยู่เนาะ
บอก บอกปั๊บ บอกแม่นครับ บอกปั๊บนี่คือ
ค่ะ
ออกมาปั๊บนี่บอกปั๊บโลดนะบ่พอบ่พอ10วินะประมาณนั้น
โอ้
ของผมได้ตลอด
โอ
สูตรนี้คือบ้อกปั๊บนี่มันนี่มันนะ
ครับผม
ค่ะ เลขลักมีตัวใดแน่ค่ะงวดนี้
ครับอยากรู้ตัวเลขแล้วครับป่าครับผม
มันออกออกศูนย์สามเนาะ
ครับ
หกเจ็ดแปดหนึ่งครับ
มีหกเป็นเลขลักบ่ค่ะ
มีเจ็ด
อ่ามีเจ็ด
มันไปเดี๋ยวเบิด
มีแปด
มีแปด
มีหนึ่ง
มีหนึ่งอืม
หนึ่ง
ครับ
ครับผม
อืมจับเอาในนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ทั้งเทื่อก็จับอยู่ในหันครับ แต่ว่าก็คือแบบว่าให้แบบว่า เบิ่งจับแต่อาจารย์อื่นว่าเลขตัวใดอาจารย์มานะก็คือมันเขาเลขผมก็คือทุ่มได้ประมาณนั้น
ค่ะ
ผมผมเฮ็ดจังซั่นผมบ่จับคู่นะ
อืม ครับ
อืมอ่ะ
ผมว่าอาจารย์นังใดดังมาผมสิสิเบิ่งแหละถามมันเขาเลขผมผมก็ซื้อประมาณนั้นนะ
อืม
อ๋อสมมุติว่าอาจารย์นี้มาเจ็ดหนึ่งของเราก็มีเจ็ดหนึ่งพอดีเราก็จับเราก็ทุ่มตัวนี้อย่างนี้แหละครับ
ใช่มีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดแล้วก็ซื้อได้มีหกแล้วก็ซื้อได้ประมาณนั้นไง
โอ้คือภายในสี่ตัวนี้นะครับเนาะอ่ะ
ใช่ครับผมล่างบนล่าง
อืม ครับ
ค่ะ
บนสี่ตัวนี้มันแน่นอน
ครับ
อืม
หรือว่าเราจะมาจับคู่เองก็ได้เป็นหกเจ็ดเป็นแปดหนึ่งเป็นหกแปดอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมมันก็ไปบ่อยนะจับแบบนั้นก็ไปบ่อยนะครับ
อืมสามารถขึ้นทั้งบนทั้งล่าง
เข้า แม่นครับ
อืม
ทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับผม
มือมือได้บางๆถ้ามีอันไอ้ที่ตัวลอตเตอรี่ที่ย้อนหลังหลายๆงวดนะครับ
ครับ
ก็โทรมาเบิ่งว่าเออไล่เบิ่งว่าแต่งวดที่แรกเดี๋ยวเอาตั้งแต่ปีใดก็ได้ที่บอกว่าแล้วตัวนี้มีหยังแน่ผมจะบอกไว้เลยนะว่ามัน
อืม ครับ
ค่ะ
สิถือบ่ให้ย้อนหลังเบิ่งก็ได้นะ
อืม มีไหมครับที่ที่มาแค่ตัวเดียวมีไหมครับผม
ของผมมันสิ มันก็มีครับ
อ๋อมีมีมาแค่หลักเดียวใช่ไหมจากสี่ตัวมาแค่ตัวเดียว
มี
โอ้
มีครับ
โอ้ครับผม
บางครั้งก็มีครับมีตัวเดียวบางครั้งก็มีสองบางครั้งก็มีสามบางครั้งก็ไปทั้งสี่
โอ้บางครั้งก็มาสี่ตัว อืม
มาสี่เลยทั้งบนทั้งล่างไปเยอะหมดเลย
ครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์มาด้วยกันนี่มาเยอะกว่ามาตัวเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาสองตัวสามตัวเงี้ย
เกือบเกือบเท่าๆกันนะ
เกือบเกือบเท่าเท่าๆกันนะครับ
ค่ะบัดนี้ให้ถามแหน่ค่ะอ่าสำหรับเซียนอำนาจนี่ได้จับคู่ในใจไว้ไปค่ะ
นะ ครับผม
ว่ามักคู่ใด
ผม ผมบ่ <laughs> บ่ได้จับครับ เพราะว่าผมบ่บ่บ่บอกว่าจับตัวใดอย่างกัน ผมคิดคือแบบว่าฮอดใกล้ๆมือเบิ่งแล้วอาจารย์ตัวใดมา มันสิเข้าของผมผมก็สิเน้นตัวนั้นแค่นั้นนะ
อืม
แต่ก็คือเลขดับ เลขดับจังซั่นก็คือ
มี
ให้ให้ให้ไปเบิ่งนะสมมุติว่าออกหางหยังให้ลดลงตัวหนึ่งออกหางสามสิบ่มีสองออกหางหนึ่งสิบ่มีศูนย์ประมาณนั้นนะ
ครับ
อืม
ตลอดที่หนึ่งสิพลาดบ่เกินห้าเทื่อ
บ่มีเลขมักแน่บ่ค่ะพ่อ FC เพิ่นได้พิจารณาไปนำกันจั่งซี้เพิ่นสิจับบ่ถูกนะ
ผมมักผมมักไปของผมมักมันมักมักเจ็ดส่วนมักเจ็ด
มักเจ็ดอืมหลักเจ็ดเนาะเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนี่บ่จ้า
แม่น มักเจ็ดสาม แม่นแม่นผมแต่ว่ามักแฮงเดี๋ยวนี้คือเจ็ดสามเจ็ดห้าอีกบ่แม่นเจ็ดสามนี่มักเจ็ดสาม
อืม เจ็ดสามบ่จ้า
ครับผม อันผมมัก
อืมเจ็ดแปดนี่มักบ่ค่ะ
ก็มักอยู่สองตัวนี่แหละคือ
มันมันเออแปดกับสามตัวเดียวกันเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเจ็ดหนึ่งประมาณนี้ค่ะหลักเจ็ด
หกเจ็ดนี่ก็มัก สองตัวนี่แหละหกเจ็ดหกแปด
ค่ะ
หกเจ็ด
ครับผม
โอ้เจ็ดหกเออได้แล้ว
ค่ะคือมักหลักเจ็ด
อืม ครับผม
ค่ะ คือเป็น
ก็หกบ่เป็นเก้าก็คือเป็นกันนะคือคือคือบ่ถือกันหกเป็นเก้าอะนะหกก็คือหกนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่นครับ
ไม่ต้องกลับนะครับเนาะไม่ต้องกลับหัว
ค่ะ อัน FC ก็โทรปรึกษาตัวเลขได้เนาะจ้าเนาะ
ครับผม แม่นๆครับใช่
ค่ะค่ะ
ครับ FC สามารถโทรหาได้นะครับเนาะ
ขออนุญาตแจกเบอร์โทรนำเนาะค่ะ
ผมครับผมคือคือกันกับตอนเลขเจ็ดสองดังๆนี่ผมบ่คิดว่ามันสิออกเลยนะ
ครับ
<laughs> ผมเพราะว่ามันถ้าออกสามแม่นบ่มันออกแปดสามแม่นบ่
ครับผม
สามนี่สิบ่มีสองสองสิดับบน แต่ว่าออกล่างได้ประมาณนั้นนะ
อืม ครับ หรือว่าใครอยากจับคู่ก็ได้นะครับ เพราะภายในสี่ตัวนี้นะครับเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าก็เบิ่งเบิ่งคือให้มันชัวร์คือว่าเบิ่งแต่กับของอาจารย์อื่นถ้ามันมีเลขผมก็คือทุ่มได้ประมาณนั้น
ครับ โอ้ครับผมครับผมถ้ามีในสี่ตัวนี้สามารถทุ่มได้นะครับเนาะ
ครับผมประมาณ
ครับ ครับผมอืมก็ต้อง
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณนะครับผม ครับเซียนอำนาจนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ครับครับขอบคุณครับผม
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนอำนาจนะครับนะฮะที่ให้ตัวหลักมาก็คือมี 6 มี 7 มี 8 มี 1 นะครับ FC ครับผมสามารถที่จะจับคู่กันได้นะครับ เป็น 6 7 เป็น 6 8 เป็น 6 1 เป็น 7 8 เป็น 7 1 ก็ได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่สำหรับเซียนสำหรับเซียนนะฮะเซียนอำนาจจับชอบก็คือ 7 6 7 3 7 8 7 1เนี่ยนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็คือเจ็ดสามนี่ก็คือแปดนะครับผมใช่ไหมเบิกทรัพย์
อืม
อืม โอ้ครับเอาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็ต้องขอขอบคุณเซียนอำนาจนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ